อ้าวเป็นเรื่องครับ โอ้ของใหญ่ของใหญ่ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ มาผมมาพอกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ ครับก็สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ใหม่นำนะครับเนาะ สวัสดี เอฟ ซี เก่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณทั้ง อ่า ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่เนาะครับเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่างบ้านนอกครับ มื้อนี้ช่างบ้านนอกสิพามาเบิ่งเอ่อ กับฝาพาครับเป็นฝาพาเหล็กเนาะครับเนาะ หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อคืนครับบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกนำเนาะครับเนาะเพราะว่าเอ่อ ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอ่า การดักสัตว์ก็ มีแต่คุกมีแต่ตารางครับ <laughs> ทั้งๆที่ผมบอกอยู่ว่าเป็นเป็นการสาธิตแล้วก็ บรรพบุรุษ พาหากินแต่ก่อนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้มีกับอยู่เจ็ดหลังเนาะครับเนาะกับฝาพาอยู่เจ็ดหลังครับ ก็ บริเวณแรกจะเป็นขอบสระเนาะครับเนาะขอบสระ ผมใส่ไว้เมื่อคืนครับผมบ่ได้ อ่าถ่ายในการใส่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ข้างสระนี่ผมสิใส่อยู่สองหลังเนาะครับเนาะใส่สองหลังแล้วก็น้ำปลาอ้อยอีกห้าหลังครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับ ครับบริเวณนี้ผมใส่ไปสองหลังเนาะครับเนาะใส่อยู่นี่หลังนึงแล้วก็อยู่ทางฝุ่นหลังนึงเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางฝุ่นก่อนเลยครับว่ามันสิมีบ่ เพราะว่าใส่สองหลังก็ ใส่แล้วก็สิย้อนกลับมาคืนเนาะครับเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันเลยครับ ไม้นี่ก็ ไม้นี่ก็น่าจะมีหนูอยู่ครับ คิดว่า พอเห็นฮอยกินอยู่เนาะครับเนาะ เห็นฮอยกินอยู่มีสองแต้มเอ้ยมีสองแต้มมีสองหลังครับ ครับไม้ปลาหญ้าคายางงามครับ ดูหลังแรกกันเลย มีบ่น้อ หลังหลังแรกว่าทำงานครับ อุ้ยเนาะ ครับหลังแรกว่าทำงานเนาะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังสองนำกันครับ ครับไปเบิ่งหลังที่สองนำกันเลย นี่นะครับท่านผู้ชมหนูมัน กินตั้งแต่หัวจนต้นมันครับเนี่ย เบื้องทางครับอู้ยงามเลยครับ นี่ครับทาง อ้าวหลังนี้ทำงานครับอู้ ขูหมูอยู่เลยครับ เรียบร้อยครับ อาดของใหญ่ของใหญ่ <laughs> กะบ่เชิงใหญ่ปานใดครับนี่ ของใหญ่ของใหญ่ ครับมาแล้วครับแต้มแรกสวยๆเลยครับ แต้มแรกสวยๆครับหลังจากวันนี้สองหลังเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีก น้ำป่าอ้อยอีกสามเอ่ออีกหาหลังเนาะครับว่าที่มีแต้ม ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ่นะครับเนาะ ครับไปไปเบิ่งนำกันครับว่าหาหลังจะมีแต้มบ่ครับ ฝากอ่า ตามไปเบิ่งนำกันครับ ครับก็มาถึงจุดที่สองแล้วเนาะครับเนาะจุดที่สองก็เป็นป่าอ้อยครับบัดนี้หาหลังครับเดี๋ยวตามชมนำกันครับว่า จะมีแต้มให้ชมบ่นะครับเนาะ ป่าอ้อยตรงนี้ก็ จะมีการถางเข้าไป หย่อนเหยื่อยิงเนาะครับเนาะ ของ น้องๆครับ ครับวันนี้ก็ น้องๆเขามาถางไว้มื้อวานเนาะครับเนาะ ถางไว้มื้อวานผมก็เลยเอากลับมาใส่นำครับ เอ่อเมื่อคืนก็ น้องๆที่เขามาถางไว้นี่ก็คือ เมื่อคืนผมมาอยู่นำเขาเขาได้ไปสามตัวเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ ครับไป ไปเบิ่งกลับนำกันครับ ครับเบิ่งน้องๆถางครับอู้ยงามครับ ก็ มีฮอยกินแหน่อยู่ครับ ก็มีฮอยกินแหน่อยู่ ถางงามโพด <coughs> บ่ฮู้ว่าเขาอยู่ดึกปานใดเนาะครับเนาะผมกลับก่อน ครับผมก็ใส่ อ่าบริเวณนี้นะครับเนาะ มันสิมีขวยหนูอยู่ทางในครับ มีขวยหนูอยู่ทางในก็ อันนี้ครับเป็นจุ่มๆเนี่ยคือผมมัดไว้เนาะครับเนาะ ครับบริเวณนี้หาหลังเนาะครับเนาะบริเวณนี้หาหลังผมจะเบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะ เบิ่งคันถือผมก็สิเอาไปคันบ่ถือผมก็สิอ่า ใส่ไว้อยู่นี่แหละครับเพราะว่า หนูบริเวณนี้มัน ผมว่ามันหลายครับแต่บ่ฮู้ว่า กับที่ผมใส่ไว้เมื่อคืนสิมีผลงานบ่เนาะครับเนาะ ผมสิเก็บไว้ถ้าเบิ่งมื้ออื่นอีกครับ ครับเดี๋ยวไปไปลุ้นไปชมกันเลยครับสายแล้วเดี๋ยวบ่ทันงานเนาะ ครับนี่ก็ เป็น อะไรล่ะ นี่เนาะครับ บ่ทำงานเลย ไม่ทำงานครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ มันมีหมา เอ่อมันมีหมามาอันนี้นะครับเนี่ยครับอู้นี่ครับ หัวใหญ่ๆนะครับน่าจะมีหลายตัวครับนี่ นี่ครับเบิ่งอู้ย กองห้าวโพนครับ โอ้หนูบ่ผ่านนะครับผ่านไป สองหลังแล้วครับ ครับก็บางนี่ผ่านไปสองหลังแล้วเนาะครับเนาะ หวยกับหวยใหญ่อยู่เอ้ครับท่านผู้ชมแต่ว่า คือบ่ถือ บ่เข้าใจเลย ทางใดต่อล่ะเหลืออีกสามหลังครับ <laughs> ใส่กระลงเจ้าของเองครับ ผ่านไปสองหลังแล้ว อะไรอยู่เนาะเนาะ ให้หาก่อนครับ ใส่ ใส่ไว้ยามคืนก็สิเป็นหลงๆแบบนี้แหละครับ <laughs> เออ ครับท่านผู้ชมเบิ่งฮอยมันกินนะครับเนาะ รอยกินใหม่ๆเลยครับนี่ป๊าดนี่ ฮอยกินเมื่อคืนนะครับเนาะ นี่ครับฮอยกินเมื่อคืนครับ ครับเดี๋ยวหากลับก่อนครับ โอ้ยใส่ไปใส่นอ <coughs> สามหลัง นี่ครับท่านผู้ชม หนูขึ้นมากินฮอดนี่ครับ ขึ้นมากินยอดอ่อนอ่อยเนาะครับเนาะ ครับเห็นแล้วครับ <laughs> ย่างหาบางอย่างโดนครับ ก็มีห้อยกินนะครับเนี่ย ห้อยกินครับ มีห้อยกินแต่ กับบ่ทำงานครับ กับบ่ทำงานนะครับน่าจะเป็นหนูน้อยครับ ครับตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ห้อยกินครับ ตัวนี้ก็ห้อยกินนะครับเนาะแต่ก็ บ่ทำงานคือเก่าครับ ครับก็มาเบิ่งหลังสุดท้ายนำกันเลยครับผ่านไปแล้วสี่หลังบ่ถือเลยครับก็มีห้อยกินอยู่เนาะครับเนาะ มีห้อยกินแต่ว่า มีห้อยกินแต่ว่ามันน่าจะเป็นหนูน้อยครับเพราะว่าถ้าเป็นหนูใหญ่น่าจะลั่นแล้วแหละครับเพราะว่ากับ ตัวนี้มันแข็งเนาะครับเนาะ <coughs> เห็นแบบนี้คือเหมือนแห้งเลยเนาะท่านผู้ชม ครับหลังสุดท้าย ห้อยกินก็หลายอยู่ครับนะ ห้อยกินก็หลายอยู่นะครับเนาะ ครับก็สิมาสรุปผลงานเลยเนาะครับเนาะสรุปผลงานที่ ใส่กับเหล็กเนาะครับเนาะใส่ทั้งหมดเจ็ดหลังครับ เอ่อ เจ็ดหลังครับบ่เป็น ที่ประทับใจปานใดเนาะครับเนาะก็มาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานหางเดียวครับแต่ก็ พอขัวอยู่ครับหางเดียวก็ใหญ่ๆอยู่เนาะครับเนาะ ครับก็ทั้งหมด เจ็ดหลังเนาะครับเนาะได้แต้มเดียวครับ ก็ บางนี้ผมกับบ่ทันได้กู้นะครับเนาะบ่ทันได้กู้เอาไว้ทารุ่นอีกมืออื่นอีกมือนึงเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็เป็นการ พามาเบิ่งกับฝาพาเนาะครับเนาะที่ใส่ไปเนาะครับเนาะ ก็ ผลงานก็บ่ค่อยประทับใจปานใดครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็ฝากกด อ่า กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างบ้านนอก ออกหาเลาะนำนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะได้เฮ็ดคลิปต่อเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณ ที่เขามารับชมเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมครับครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยเนาะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับผมพบกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าก็สิมาเบิ่งตัวนี้แหละครับมื้ออื่นครับ พอกันครับ